สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 9 เดือนมกราคม 2565 นะคะ เอ้ย 66 ขอโทษค่ะ นี่ค่ะ เราเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพมาบ้านสวนวันนี้ พาชม พริกบ้านสวนค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณอานะ ที่ดูแลพริกอย่างดีเห็นไหมคะ น้องออกดอก เยอะมากแล้วก็นี่ค่ะ ออกลูกเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหดกดกมากมากค่ะนี่ เห็นไหมคะ ดู สวยมากค่ะนี่ ดกมากๆค่ะดู นี่ค่ะพริกของเรา พริกบ้านสวนค่ะนี่ โหสุดยอดมากค่ะ พริก จินดาค่ะนี่ค่ะ โอ้โหสุดยอดมากๆตื่นเต้นมากเลยค่ะ สุดยอดสวยมาก ก่อนไปให้ฮอร์โมนนมสดกับฮอร์โมนไข่ พอกลับมาก็แบบนี้เลยค่ะนี่ โอ้โห ภูมิใจที่สุดเลย นี่ค่ะ แต่ก็มีนี่ด้วยนะคะเห็นไหมคะ เขาเป็นกุ้งแห้งเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะนี่ สวยมากเลยค่ะนี่ เขาเป็นกุ้งแห้งแบบนี้ค่ะ นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องเก็บออกแล้วเนี่ยค่ะ นะคะ เก็บออกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ก็โอเคอยู่สวยมากค่ะนี่ เห็นไหมคะ โอ้โหสวยงามมากเลยค่ะ พริกเราสวยจริงๆโอ้ยดีใจมากค่ะ นี่ค่ะ พอได้ทานเห็นไหมคะ ทุกต้น ทุกต้นค่ะนี่ ว้าว ดีใจดีใจจังเลยค่ะ โอ้โห สวยมากเลย ขอบคุณค่ะคุณน้าสาวคนสวย ดูแลพริกอย่างดี ดูแลพืชผักเกษตรทุกอย่าง ดีมากเลยค่ะ ดู โอ้โห สุดยอดมากๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ มีหลายต้นอยู่นะคะ แล้วก็นี่ มะม่วงพาชมต้นนี้ก่อนดีกว่า ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ทานเขียวเสวยแล้ว ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีค่ะนี่ค่ะ น้องออกช่อแล้วค่ะ ออกดอกค่ะ นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อู้แล้วก็กำลังแตก เนี่ยค่ะ ว้าว อันนี้เขียวเสวยนะคะ ดูค่ะเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะ ว้าว ดีใจจังเลย ส่วนอันนี้ก็น้ำดอกไม้สีทอง เขาออกตั้งแต่ 2-3 เดือนที่แล้ว แล้วก็ พอเรากลับจากกรุงเทพมา นี่ค่ะ ออกดอก เต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ ออกดอกมาอีก โอ้โหแบบ แทงช่อมาอย่างเยอะมากเลยค่ะ ดีใจมากนี่ค่ะ ดูต้นนี้สิคะ นี่ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เขียวเสวยค่ะ นี่ค่ะ ว้าว ดีใจจังเลย ว้าว ดีใจค่ะ บ้านสวน เนี่ยค่ะ เล็กน้อยเราก็ดีใจค่ะ ส่วนต้นนี้ก็ ออกตั้งแต่เดือนธันวามกราตั้งแต่พฤศจิกาธันวาเนี่ยค่ะ อันนี้แก้วขมิ้นค่ะ นี่ค่ะ แก้วขมิ้น พอได้ทานอยู่ค่ะนี่ ติด เขาดอกเขาออกก่อนเพื่อน โอ้โหแล้วก็ เขียวเสวย2 ต้น 3 ต้นทยอยออกดอกตาม อู้ดีใจจังเลยเนี่ย ต้นนี้เต็มเลยค่ะ ออกช่อแบบเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ว้ายเยอะค่ะ นี่ทางนี้ก็มี นี่ค่ะ น้ำดอกไม้สีทองค่ะ นี่ค่ะกำลังออกมาอีกแล้วนี่ค่ะ เห็นไหมคะ แตกออกมาเนี่ย โอ้โห สุดยอด อุ้ยตื่นเต้นดีใจ กลับมาก็ เห็น พืชผักเกษตร อุดมสมบูรณ์ พระเจ้าทรงเลี้ยงดู แล้วก็น้าสาวดูแลให้อย่างดี นี่ค่ะ พริก เห็นไหมคะ เป็นกุ้งแห้งค่ะ ต้องเก็บออกค่ะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ ดูเขาดกมาก เนี่ยค่ะ แล้วก็ ตรงนี้เห็นไหมคะ รอบขอบ บ้านเรา นี่ค่ะ ต้นนี้ก็สวยค่ะ ต้นนี้ก็ออกลูกนี่ค่ะ น้องเขาก็ออกลูกเยอะค่ะ เต็มเลย ก่อนกลับกรุงเทพก็เก็บได้เยอะมากเลยต้นนี้ ตรงนี้ก็มะเขือนะคะ นี่ไข่แปลงมะเขือ แปลงมะเขือของเรานี่ค่ะ มะเขือเปราะ กำลังออกดอกแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวพาชมดอกนะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ออกดอกแล้วค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเลย สุดยอดสวยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมแปลงผัก ว้าว ตื่นเต้น แปลงผักก็งามค่ะ คะน้าของเรา แต่หน้าหนาวเนาะ อากาศก็แห้ง ดินก็แห้งมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะผักเรา เห็นไหมคะ เขียวสดใส เต็มไปด้วย เรียกอะไรดีอะธรรมชาติแล้วก็พร้อมที่จะรับประทานได้นี่ค่ะ นี่คือแปลงคะน้านะคะ เราปลูกแบบธรรมชาติของเราจริงๆ นี่ค่ะ คุณน้าสาวก็รดน้ำให้ดูแลให้นี่ค่ะโต พร้อมรับประทานแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ แปลงคะน้าของเรา พร้อมรับประทานแล้วนี่ค่ะคะน้า ว้าว ไปผัดน้ำมันหอย แล้วก็ผัด ซีอิ๊ว จิ้มกับ อันนี้ก็กวางตุ้งค่ะนี่ สวยค่ะ เห็นไหมคะ กวางตุ้งก็เริ่มโตแล้วค่ะนี่ค่ะ ธรรมชาติจริงๆค่ะนี่ เดี๋ยวเราต้มจับฉ่ายดีกว่า นี่ค่ะ กวางตุ้งก็สวยงามมากเลย ค่ะ โอ้โห บ้านสวน อุดมสมบูรณ์เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แปลงของเรามีเยอะค่ะ แปลงตรงนี้ที่เคยให้ชมไปก่อน ตอนที่เรากำลังเริ่มปลูก นี่ค่ะ หลังจาก3 อาทิตย์ผ่านไป ก็เนี่ยค่ะ ผลงานก็ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ได้ทานเห็นไหมคะ เมื่อเราปลูกเราก็ได้ทาน เมื่อเราหว่านเราก็ได้เก็บเกี่ยวจริงๆ ขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะ สุดยอดค่ะ สวยงามค่ะ เนี่ยเล็กๆน้อยๆก็ชื่นใจเราสามารถทำได้ค่ะ ไม่ใช่ สิ่ง อะไรมากมายเล็กๆน้อยๆก็ชื่นใจแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย มะม่วงก็ออกดอกเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ส่วนนางเอกของผลงานพืชผักเกษตรที่สวยงาม น่ารับประทานก็อยู่นี่ค่ะ แดงหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ นางเอกของบ้านสวนนะคะ ตรงนี้ก็เพิ่งปลูกได้ เพิ่งลงแปลงได้12 วันค่ะ นี่ค่ะ น้าสาวก็รดน้ำให้สวยงามมากค่ะ แล้วก็ทางนี้ก็มีค่ะสวยค่ะ นี่ค่ะ นี่แปลงนี้ค่ะ ถอนกลับ ไปทานที่กรุงเทพ เกือบหมดแล้วก็ให้คุณน้าเอา ต้นคะน้ามาแซมปลูกให้ใหม่ก็เนี่ยค่ะ โตมากเลย สวยงามมากค่ะ โตแล้ว ว้าว เนี่ยค่ะ เรามีดินแล้วก็ เอา พืชผักปักลงไปก็ได้ทานค่ะ ส่วน นี่ก็นางเอกอีกมุมของบ้านสวนเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ สีม่วงๆเนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลย เก็บได้ทุกวันค่ะ นี่ค่ะ <laughs> นางเอกบ้านสวนทรงรัก โอ้โห บ้านสวนทรงรักมีนางเอกเยอะค่ะ มีหลายไซส์หลายแบบนี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ โหดก ต้นอยู่แค่นี้ค่ะเนี่ย เดี๋ยวก็เก็บแล้วค่ะ เอาไปตาก นี่ค่ะ โอ้โห ตากแห้งแล้วก็ไปส่งนู่นแหละที่เดิมค่ะ ที่เซ็นทรัลนั่นแหละค่ะ ที่โครงการผึ้งหลวงนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ ปลอดสารเคมีค่ะ โอเคค่ะ โอ้ยตื่นเต้นกลับมาบ้านก็ ตื่นเต้นมากมาย โอ้โห ดูปลาสิคะ นี่ค่ะ โอ้โห พาเลทอย่างสุดๆ โอ้ย ไหนๆก็ถ่ายวิดีโอแล้วดูสิคะปลาทับทิม อู้เยอะมากมาย โอ้โห ดู เขาได้ยินเสียง อู้เยอะมากค่ะ ดูสิคะ ว้าว บ้านสวนทรงรัก เป็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นได้ทุก เหตุการณ์จริงๆ โอ้โห ปลาดุก ใหญ่มาก โอ้โห my god ใหญ่มากๆจริงๆ เดี๋ยวขอตัวไปเอาอาหารให้ เขานะ แล้วก็จะโชว์ เขาใหญ่จริงๆค่ะ ใหญ่มากๆ อยากโชว์ค่ะ โอเคแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอตัวหยิบอาหารก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ปรุบมาแล้วเนี่ยค่ะ โอ้โห โนเอล เห็นปลาบ้านสวนไหม ว้าว นี่ค่ะโอ้โห สุดยอดจริงๆ แป๊บเดียวหมดแล้ว เดี๋ยวเอามา <laughs> อยากเห็น ตุบ นี่ค่ะ โอ้โห เยอะมาก โอ้โห สุดยอดตื่นเต้น โอ้เยอะจริงๆ โอ้โหขอบคุณค่ะ เยอะมากมาย อีกทีหนึ่งสิ โตโตลูกโตโต โตโตค่ะโอ้โหเยอะมาก อุ้ยปลาดุกใหญ่มากมาแล้วหนู มองเห็นไหมคะ โอ้ยปลาดุกใหญ่ ประมาณโลกว่าๆค่ะใหญ่มาก นี่ค่ะบาร์บีคิวสุดยอด โอเคค่ะนี่ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะธรรมชาติบ้านสวนทรงรัก รอบขอบบ้านรอบขอบสระก็ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะขอบพระคุณนะคะ ที่ติดตามชมค่ะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ